สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟาน ตอนที่ 1227 กับภาคดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ รวมไปถึงเพื่อนๆที่โดเนทสนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ และคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วย ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับสำหรับเทพศาสตร์สองและก็10จักรพรรดิโบราณทุกท่าน เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เราเจอกันนะครับกับยิกซอว์ พ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟาน ก็เอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่ในตอนที่แล้วนะครับ พระเอกของเรานั้นได้ไขปริศนานะครับ และได้คาดเดา ว่าการที่เราจะเข้าไปยัง ทะเลมืดนั้น มันนั้นควรที่จะต้องถอดวิญญาณเข้าไป สิ่งนี้นั้นเป็นสิ่งที่จัวฟานคาดคิด เนื่องจากก่อนหน้านั้นจักรพรรดิแห่งการพนันที่เข้าไปทั้งกายเนื้อในประตูแสงสีฟ้านั้น เห็นได้ชัดเลยว่าเขาได้เปื่อยสลายและหายกลายเป็นฝุ่น หายกลายเป็นฝุ่นผงไปในทันที ในวันนี้นะครับเมธีหนุ่มที่เขานั้นไม่ค่อยชอบขี้หน้าจัวฟานอยู่สักเท่าไหร่ จึงได้ออกคำสั่งให้จัวฟานของเรานั้น เป็นหนูทดลองคนต่อไป เพื่อที่จะเข้าไปยัง ทะเลมืดนั่นเอง ในที่สุดนะครับจัวฟานของเราที่ไม่มีทางเลือกอื่น เขาก็จำใจยอม เพราะหากเขาไม่ไปเกรงว่าไอ้เมธีผู้นี้นั้นมันคงจะหาเรื่องสารพัดต่างๆนานาจะทำให้ตัวเองรวมไปถึงภายดียู่อยู่และซวงเอ๋อนั้นเกิดปัญหามากยิ่งขึ้น ท้ายสุดแล้วจัวฟานได้แต่คาดหวังว่างวดนี้นั้น เขาจะ มีดวงในการพนันบ้าง ในที่สุดนะครับจัวฟานของเราได้ถอนหายใจออกมา ตอนนี้นั้น สายตาของจัวฟานจ้องมองไปที่ทิศทางที่เป็นเสาแสง และแล้วเขาก็ได้นั่งลงจากนั้นก็ได้ทำการถอดจิตวิญญาณของตัวเองออกมา เงาสีทองนะครับตัวทีครับเงาสีเทานะครับก็ได้ลอยออกมา ในที่สุดมันก็ค่อยๆบินไปที่เสาแสงสีฟ้านะครับ จากนั้น จัวฟานของเราก็ได้เข้ามาในที่สุด เมื่อมองไปที่แสงนะครับ ทุกคนนั้นก็อดไม่ได้ที่จะกลั้นหายใจ บัดนี้ทุกคนนั้นลุ้นเป็นอย่างมาก ว่าท้ายสุดแล้วหากถอดจิตวิญญาณแล้วเข้าไปยังทิศทางที่คาดว่าเป็นประตูสู่ ทะเลมืดนั้น มันจะได้ผลลัพธ์อย่างไร แน่นอนครับ หากแม้แต่ผู้ที่อยู่ในขั้นกระดูกเหล็กอย่างจัวฟานปลอดภัยแสดงว่าสิ่งนี้นั้นน่าจะ ไว้ใจได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ หากวิญญาณของจัวฟานถูกทำลายในทันใดทันทีนั้น พวกเขาคงจะต้องคิดหาวิธีอื่น ท้ายสุดแล้ว มือและหน้าผากของพวกเขานั้นเต็มไปด้วยเหงื่อที่ไหลเย็นออกมา ทุกคนนั้นกำหมัดแน่น ตอนนี้นั้นพวกเขาลุ้นกับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นเป็นอย่างมากแต่ว่าอย่างไรก็ตาม เหล่าสาวๆนั้นกลับ เป็นห่วงจัวฟานมากกว่า พวกเขานั้นนะครับพวกนางนั้นเป็นห่วงความปลอดภัยของจัวฟาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งชูชิงเฉิงในเวลานี้ เมื่อเห็นว่าจัวฟานนั้นได้เข้ามายังเสาแสงสีฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นางไม่รอช้านะครับ ในขณะที่นางเป็นกังวลและเป็นห่วงจัวฟานเป็นอย่างมาก ตอนนี้นางที่ถูกควบคุมโดยเมืองเสี่ยวเฟิงนะครับ ไม่สามารถทำอะไรและขยับไปไหนได้เลยทว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ในชั่วพริบตานั้น นางก็ได้ใช้ตอนที่เมืองเสี่ยวเฟิงเมธีหนุ่มจากแดนศักดิ์สิทธิ์นั้นเผลอก็ได้สะบัดและ สลัดหลุดจากการที่เมืองเสี่ยวเฟิงนั้นจับมือหรือว่ารั้งนางอยู่ในที่สุดนะครับ จูจิงเฉิงของเราก็ได้ ออกมาได้ในที่สุด เนื่องจากเมืองเสี่ยวเฟิงเอาแต่จดใจจ่อกับผลลัพธ์ของสิ่งที่จัวฟานกำลังจะทำโอกาสไม่มีมาอีกแล้ว ในที่สุดนะครับ หลังจากที่ชูชิงเฉิงผลักเมืองเสี่ยวเฟิงเมธีหนุ่มออกได้และแล้วไม่รอช้านางก็รีบวิ่งไปยังทิศทางของจัวฟานจากนั้นนั่งลงกับพื้น พลังของนางก็ได้ถูกเปิดใช้ทักษะในการถอดวิญญาณ จิตวิญญาณนะครับ เงาสีเทาก็พุ่งไปยังทิศทางที่เป็นเสาแสงเชกเช่นเดียวกัน นางนั้นพูดขึ้นในทันทีว่าจัวฟานรอข้าด้วยข้าจะไปกับเจ้าด้วย ทว่าอย่างไรก็ตามนะครับจัวฟานยังไม่ตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ในเวลานี้เมื่อเวลาผ่านไปเสียงหวือหวาก็ได้ดังขึ้น เงาสีเทาสองเงานะครับ ก็เข้าไปในนั้น และในที่สุดมันก็ได้เกิดบางสิ่งบางอย่าง ในฝั่งของคนที่อยู่ด้านนอกนั้น อดไม่ได้ที่จะตกใจ ปรมาจารย์รวมไปถึงจักรพรรดินั้น ตะโกนขึ้นในทันทีว่า ชิงเฉิงอย่า ท้ายสุดแล้วนะครับ มันก็ไม่ทัน ชั่วขณะหนึ่งเงาสีเทาสองเงาที่เข้าไปในเสาไฟพร้อมกัน ฝูงชนนั้นดูประหลาดใจและหวาดหวั่นยานหวงหนึ่งในแปดจักรพรรดินั้นไม่สามารถช่วยอะไรได้ นางนั้นได้แต่ตะโกนเรียก ท้ายสุดแล้วมันกลับสายเกินไป ไม่ว่าพวกเขาและ นางจะกระวนกระวายมากแค่ไหน ก็ไม่มีใครที่จะกล้าบุกเข้าไปยังเสาแสงสีฟ้านี้เพื่อที่จะช่วยชีวิตผู้คน พวกนางนั้นจึงได้จำใจนะครับทำได้เพียงแต่เฝ้าดูว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นเป็นหรือตายกำหนดโดยสวรรค์เท่านั้นฟุฟเสียงแหวกอากาศนะครับ ทันใดนั้นคลื่นอันทรงพลังก็ได้แหวกอากาศออกมา จากนั้นเสาแสงที่เชื่อมต่ออยู่กับปลายท้องฟ้านั้น มันก็ได้มีบางสิ่งบางอย่างที่ส่องลงมาจากดาวมรณะ วิญญาณสีเทาทั้งสองร่างของจัวฟานนะครับ และชูชิงเฉิง ก็ได้พุ่งขึ้นไปหายวับไปในทันที ดวงตาของผู้คนนะครับอดไม่ได้ที่จะตกตะลึง เมื่อเห็นว่าในฝั่งของชิงเฉิงและก็จัวฟานได้ บินหายวับขึ้นไปยังดวงดาวที่อยู่เหนือศีรษะนั่นก็คือทิศทางของดาวมรณะ จากนั้นก็หายไปในชั่วพริบตาใช่แล้ววิญญาณของพวกเขาไม่ถูกทำลายจิตวิญญาณไม่เป็นอะไรแต่ถูกส่งไปยังที่นั่นดูเหมือนว่ามันจะได้ผลเจ้าเฉิงอดไม่ได้ที่จะดีใจจนตัวสั่นนะครับเขานั้นแสดงท่าทีที่ยินดีเป็นอย่างมากและตะโกนอีกครั้ง ดูเหมือนว่าการคาดเดาของพ่อบ้านจัวนั้นจะถูกต้องแน่นอนตราบใดที่เราถอดจิตวิญญาณและเข้าไปยังช่องว่างแสงนี้นั้นเราสามารถมุ่งสู่ทะเลมืดได้ฮ่าฮ่าฮ่าพ่อบ้านจั่วเขานี่เป็นอาชญะจริงๆเลยข้ายอมรับไม่นึกเลยว่าเขาสามารถไขปริศนา หาวิธีหาหนทางเข้าสู่ทะเลมืดได้ในที่สุดดูเหมือนว่าเราจะปลอดภัยหากเข้าสู่ทะเลมืดด้วยวิธีการหนีปายลียูยูและคนอื่นๆนะครับ ผงกศีรษะเล็กน้อยเพื่อเห็นด้วยนางนั้นก็มีความสุขเช่นเดียวกันพวกนางนั้นไม่ได้เป็นห่วงถึงขุมสมบัติอะไรแต่พวกนางนั้นเป็นกังวลกับจัวฟานมากกว่าเมื่อเห็นว่าจัวฟานไม่เป็นอะไรและทางเข้านั้นมันได้ผลพวกนางจึงดีใจเป็นอย่างมากตอนนี้นั้นผู้คนทั้งหมดก็อดไม่ได้ที่จะจ้องมองไปเนื่องจากทะเลมืดนั้นได้มีหนทางที่จะสามารถเข้าไปได้เรียบร้อยแล้วพวกนางนั้นสบายใจเป็นอย่างมากนะครับในฝั่งของจานหวงเองก็รู้สึกตื่นเต้นและมองไปที่เหมิงเสี่ยวเฟิงจากนั้นพูดขึ้นในทันทีว่าท่านเมธีดูเหมือนว่ามันจะไม่มีปัญหา เราเข้าไปกันเถอะ เหมิงเซียวเฟิงพยักหน้าเล็กน้อยนะครับทว่าอย่างไรก็ตามถึงเขาจะตื่นเต้นมากแค่ไหนแต่ในไม่ช้าเขาก็เหลือบมองไปยังผู้คน อื่นๆที่อยู่ด้านหลังของจักรพรรดิปีศาจนะครับและพูดด้วยรอยยิ้มเอาล่ะจักรพรรดิปีศาจเจ้าจึงเจ้านั้นจงมากับข้าและยานหวงเจ้านั้นจงอยู่ที่นี่เพื่อดูแลแผ่นหลังเพื่อดูแลกายหยาบของข้าจะได้ไม่มีปัญหาตามมาทีหลังเฮ้อะไรนะ ยานหวงนะครับตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งนางเป็นกังวลเป็นอย่างมากแต่ว่า ชิงเฉิงนางก็เข้าไปในนั้นแล้วทำไมท่านนั้นถึงให้เจ้าเฉิงเข้าไปกับเจ้าด้วยล่ะ ท้ายสุดแล้ว เมืองเซียวเฟิงก็ตอบขึ้นไปทันทีว่าหยางหวง เขานั้นพูดขึ้นในทันทีนะครับจับมือและเรียกนางฟังให้ดีนะเจ้าเป็นคนของพ่อข้าข้าเชื่อใจเจ้าในที่นี้มากที่สุดไอ้จักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงมันเจ้าเล่ห์เกินไปหากมันใช้โอกาสที่ข้านั้น ถอดจิตวิญญาณแล้วเล่นงานกายหยาบของข้าถึงตอนนั้นข้านั้นก็จะ เป็นวิญญาณที่ไม่ต่างอะไรจากคนที่ตายไปแล้วเพราะไม่สามารถกลับเข้าร่างของตัวเองได้เพื่อป้องกันไม่ให้มันเล่นตุกติกใดๆข้าจึงคิดว่าจะพามันเข้าไปอยู่ใกล้ๆแน่นอน <coughs> การที่ให้มันอยู่ใกล้ตานั้นมันคงจะดียิ่งกว่า อีกอย่างที่นี่ยังมีคนอื่นๆที่มากับจักรพรรดิปีศาจด้วยเช่นนั้นข้าจึงฝากฝังให้เจ้าดูแลกายหยาบของข้าอย่าทำให้ข้าผิดหวังล่ะ จานหวงนั้นพยักหน้าในทันทีนะครับและพูดซ้ำๆจากนั้นได้ชมเชยโอ้ ท่านเมธีหนุ่มท่านนั้นทั้งที่ยังอายุไม่มากแต่ว่าท่านกลับมีความเฉลียวฉลาดเป็นอย่างมาก หยานหวงชื่นชม แล้วจั่วฟานคนนั้นล่ะทันใดนั้นนะครับเมื่อได้ยินเช่นนี้เหมิงเซียวเฟิงก็ได้ฉายแววเจตนาฆ่าอยู่ในดวงตาจิตสังหารนั้นถูกปลดปล่อยออกมา เจ้าพูดถูกหยานหวงดูเหมือนว่า ชิงเฉิงนั้นนางจะชอบและใจดีกับผู้ชายคนนั้นมากมีเพียงคนเดียวที่เป็นปัญหาตอนนี้นั้นเห็นได้ชัดเลยว่านางรีบวิ่งถอดจิตวิญญาณไปหาเขาอย่างไม่ลังเลหากเขาผู้นั้นจั่วฟานมันยังมีชีวิตอยู่ข้าเกรงว่ามันจะต้องเป็นตัวปัญหาในอนาคตมันจะต้องเป็นตัวกัดขวางระหว่างข้ากับชิงเฉิงในอนาคตอย่างไม่ต้องสงสัยถึงแม้ว่ามันจะเป็นผู้ที่อยู่ในขั้นกระดูกเหล็กก็ตามเฮ้อย่าบอกนะว่าท่าน ใช่แล้วข้านั้นจะจัดการมันซะ ไม่ได้นะหยานหวงนะครับเมื่อได้ยินว่าเมืองเซียวเฟิงจะจัดการกับจัวฟานในทะเลมืดนั้นอดไม่ได้ที่จะแนะนำในทันทีว่า ถ้าดูจากมิตรภาพและความรู้สึกของชิงเฉิงหากท่านทำอะไรกับเขาจัวฟานในตอนนี้เกรงว่าท่านนั้นจะต้องได้รับความโกรธแค้นจากชิงเฉิงเป็นอย่างแน่นอนและท้ายสุดแล้วหากนางนั้นเกิดแผลขึ้นในใจไม่มีทางที่นางนั้นจะมอบหัวใจให้กับท่านอย่างไม่ต้องสงสัยท้ายสุดแล้ว แผนของเราก็จะ ข้ารู้นะว่าการได้ใจนั้นสำคัญยิ่งกว่าการได้ตัวเธอมาแต่ว่า เช่นนั้นแล้วเจ้าไม่ต้องกังวลในทะเลมืดนี้นั้นข้าจะไม่ทำอะไรบุ่มบามโบกมือนะครับในฝั่งของเมืองเซียวเฟิงยิ้มอย่างเย็นชาและพูดต่อในทันทีว่า อย่างที่ทุกคนรู้ยังไงซะทะเลมืดนั้นจะต้องเป็นสถานที่ที่อันตรายอย่างไม่ต้องสงสัยไม่น่าแปลกใจเลยที่เขานั้นจะประสบพบเจอกับอุบัติเหตุในทะเลมืดนี้ ในขณะที่เขาอยู่ในทะเลมืดที่แสนอันตรายเขานั้นก็ได้ตายด้วยอุบัติเหตุตราบใดที่ชิงเฉิงไม่รู้ความลับก็จะไม่มีผู้ใดสามารถรับรู้ความจริงได้ปะงกศีรษะในทันทีนะครับยานหวงเข้าใจทุกอย่างแล้ว ข้าเข้าใจแล้ว งั้นหวังว่าท่านนั้นจะทำรัดกุมที่สุด เรานั้นต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับในฝั่งของเมืองเซียวเฟิงนั้นนะครับก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่าไม่ต้องเป็นห่วงข้านั้นรับปาก เหมิงเซียวเฟิงนะครับจากนั้นก็ได้ก้าวไปข้างหน้าและนั่งลงกับพื้นถอดจิตวิญญาณของเขาออกมาจิตวิญญาณสีเทาล่องลอยออกไปบนท้องฟ้าและปรากฏตัวต่อหน้าทุกคนเอาละจักรพรรดิปีศาจรีบตามข้ามาเร็วถอดจิตวิญญาณเดี๋ยวนี้เดาออกว่าในฝั่งของ เดาออกนะครับว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่เจ้าเฉิงโบกมือเพื่อให้เขานะครับ โทษทีครับตอนนี้นะครับเดาออกว่าไอ้เจ้าเฉิงกำลังคิดอะไรนะครับเมืองเสี่ยวเฟิงก็รีบพูดขึ้นในทันทีว่าให้เจ้าเฉิงรีบถอดจิตวิญญาณแล้วตามตัวเองมา ในฝั่งของ เจ้าเฉิงนะครับแน่นอนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องทำตามและแล้วในเวลานี้ร่างของจิตวิญญาณทั้งสองเหมิงเสี่ยวเฟิงแล้วก็ในฝั่งของเจ้าเฉิงได้เข้ามายังเสาไฟสีฟ้าและเมื่อเวลาผ่านไปเล็กน้อยร่างกายของเขาก็หายไปในชั่วพริบตาฟุบ ตอนนี้นั้นนะครับเหลือเพียงแค่เราผู้คนที่เหลือปลายลียู่อยู่รวมไปถึงชวงเอ๋อและในฝั่งของทิศทาง ของจักรพรรดิหยานหวงกับ กลุ่มสาวกอีกจำนวนหนึ่งทั้งสองฝ่ายนั้นมองหน้ากันและกันบัดนี้นั้นบอกได้เลยว่าทั้งสองฝ่ายนั่งไม่ติดผืนไม่รู้ว่าใครจะเล่นงานใครกันก่อนก็เป็นได้ลำแสงที่ส่องลงไปนะครับ ก็ได้ขึ้นตามไปยังดวงดาวดูเหมือนว่าเมิงเซียวเฟิงกับเจ้าเฉิงนั้นจะติดตามจัวฟานไปติดๆตัดภาพมาที่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับในเวลานี้นั้นจิตวิญญาณหนึ่งชายหนึ่งหญิงก็ได้ปรากฏขึ้นชูชิงเฉิงและจัวฟานอย่างไม่ต้องสงสัยท้ายสุดแล้วดูเหมือนว่าตอนนี้การที่พวกเขาสละเนื้อหนังและใช้จิตวิญญาณเข้ามานั้นทำให้พวกนางสามารถเข้ามาได้ในที่สุดเฮ้เราปรากฏตัวที่นี่ได้แล้วงั้นเหรอ ข้าไม่นึกเลยว่าด้วยวิธีนี้ ข้าจัวฟานเจ้านั้นจะทำมันสำเร็จ ข้านึกว่าการที่เราถอดจิตวิญญาณ มันจะทำให้เจ้านั้น จำข้าไม่ได้ ในเวลานี้นะครับจัวฟานก็ยิ้มและมาหายังที่ทางของชูชิงเฉิงและพูดขึ้นในทันทีว่าไม่ต้องกลัวตอนนี้นั้นเราเป็นร่างหยินหยาง อาจเป็นเพราะว่าเรานั้นมาถึงอย่างสถานที่ตั้งของวัดเต๋าในตำนานของจักรพรรดิแห่งยมโลกแล้ว ไม่ต้องเป็นกังวล นางนั้นนะครับก็ได้ดีใจเป็นอย่างมากที่ได้มาอยู่กับจัวฟานอีกครั้ง ในเวลานี้จัวฟานก็เดินมาหาชูชิงเฉิงและถอนหายใจพูดขึ้นในทันทีว่าเด็กโง่ทำไมเจ้าถึงตามข้ามาแบบนี้ท้ายสุดแล้วหากข้าคิดผิดเจ้านั้นก็จะตายและสลายไปในทันที ทว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ใช่แล้วผลลัพธ์ของมันนั้นมีแต่หนทางแห่งความตายเท่านั้นเฮ้อเจ้านี่มัน ในเวลานี้นะครับใบหน้าของชูชิงเฉิงนั้นเต็มไปด้วยความเศร้าหมองนางนั้นได้แต่ก้มหัวลงเล็กน้อย ถึงแม้ว่าจัวฟานจะตำหนินางแต่นางก็รู้ดีอยู่แก่ใจว่าทั้งหมดนี้ก็เพราะว่าความเป็นห่วงทั้งสิ้น ในตอนนี้นะครับนางจึงพูดกลับไปในทันทีว่าก็ข้าไม่รู้นี่ตอนนั้นข้าไม่ได้คิดอะไรข้าแค่รู้ว่าการปล่อยให้เจ้าเข้ามาคนเดียวนั้นมันอาจเป็นอันตราย ต่อให้ต้องเสี่ยงตายหรือข้านั้นจะต้องสูญเสียชีวิตจิตวิญญาณข้านั้นก็จะตามเจ้ามา ดังนั้นไม่ต้องห่วงข้านั้นยอมรับและพร้อมที่จะรับผลที่ตามมาแล้วไม่สำคัญหรอกว่าข้าจะเป็นจะตายหรือ เป็นเช่นไรขอเพียงให้ข้านั้น ได้มาอยู่กับเจ้าในฝั่งของจัวฟานเมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับยิ้มขึ้นในทันทีและพูดขึ้นในทันใดว่า เจ้ายังคงเป็นเจ้าคนเดิมสินะชิงเฉิงเอ๋ย ในเวลานี้นะครับจัวฟานของเราก็ได้กอดนางอย่างอ่อนโยนและนางนั้นก็ได้ถูกจัวฟานลูบหัว จัวฟานของเรายิ้มอย่างมีความสุขชูชิงเฉิงเองก็ได้พิงไหล่ของจัวฟานราวกับว่านี่คือสถานที่พักพิงหัวใจของนางนั้นอยู่ใกล้ชิดกันนางนั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจและความพึงพอใจทั้งสองคนนั้นดูมีความสุขเป็นอย่างมากแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับทันใดนั้นหลังจากเวลาผ่านไปตอนนี้ทั้งสองก็ได้นึกถึงอะไรบางอย่างออกใช่แล้วตอนนี้นั้น นางอยู่ในทะเลมืดกับจัวฟาน นางนั้นนะครับหลังจากได้สติชิงเฉิงก็ตะโกนขึ้นในทันทีว่าเฮ้ยังไงก็ตามเจ้าอย่าเข้าใจผิดล่ะจัวฟานของเราตกตะลึงพูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้เข้าใจผิดอะไรกันล่ะในเวลานี้นะครับนางก็ได้แสดงสีหน้าท่าทีที่เอิน นางนั้นก็ได้แสดงท่าทีที่เขินอายและพูดขึ้นในทันทีว่าก็เรื่องนั้นไงข้ากลัวว่าเจ้าจะเข้าใจผิดเมธีหนุ่มจากแดนศักดิ์สิทธิ์ เมธีหนุ่มจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์เมิ่งเสี่ยวฟงคนนั้นข้าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาที่เป็นนักบุญอยู่ในภูเขาศักดิ์สิทธิ์นั้นกลับชอบตอแยกับข้ามากท้ายสุดแล้วข้าพยายามอย่างที่สุดเพื่อไม่ให้เขามาเกาะแกะข้าแต่ว่ามันนั้นไม่มีหนทางเลือกจริงๆแล้วเจ้าบอกไปยังไงข้าบอกไปว่าข้านั้นมีหวานใจมีคนที่รักอยู่แล้วชูชิงเฉิงพูดแบบติดอ่างนะครับและไม่สามารถพูดได้เต็มถ้อยเต็มคำแก้มของนางแดงด้วยการเขินอายเป็นอย่างมากจัวฟานเห็นและได้ยินเช่นนี้ก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มส่งสายตาเจ้าชู้ใส่ชูชิงเฉิงหันแน่ ในฝั่งของชูชิงเฉิงนั้นพยักหน้าอย่างเขินอายแต่ในไม่ช้าใบหน้าของนางนั้นก็แสดงท่าทีสีหน้าที่ทุกข์ร้อนนางนั้นพูดขึ้นในทันทีว่าทว่าอย่างไรก็ตามเมธีคนนั้น เขาเป็นคนที่เอาแต่ใจเป็นอย่างมากเขานั้นไม่สนใจความรู้สึกของข้าเลยแม้แต่น้อยเขายังคงตอแยและรบกวนข้าอยู่ทุกๆวันเช่นเดียวกับตอนนี้ที่เราเจอกันเขานั้นยังคงคอยเกาะแกะ และก็ไม่ปล่อยให้ข้าอยู่ห่างหรือออกไปไหนเลยข้านั้นกลัวว่าการที่เจ้าจัวฟานเจ้าเห็นข้าอยู่กับเขาเจ้าจะเข้าใจผิดข้าแค่อยากจะบอกว่า เขาเมธีผู้นั้นไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับข้า จั่วฟานของเราก็ยิ้มนะครับแล้วก็เดินไปลูบหัวของชูชิงเฉิงเบาๆจากนั้นจั่วฟานตอบไปในทันทีว่าข้ารู้ จั่วฟานยิ้มอย่างใจเย็นนะครับในเวลานี้เขาพูดต่อในทันทีว่า ข้าบอกไปแล้วเจ้าเป็นผู้หญิงของข้า แต่ข้านั้นไม่ได้หมายความว่าเจ้าจะไม่ได้หมายความว่าข้านั้นจะครอบครองเจ้าท้ายสุดแล้ว ข้าเชื่อใจเสมอว่าลึกๆในหัวใจของเจ้านั้นมีเพียงแต่ข้าและเช่นเดียวกันในใจของข้าเองก็มีแต่เจ้าชิงเฉิงเช่นนั้นแล้วไม่ต้องกังวล เลิกเสียเถอะ ข้านั้นจะไม่มีวันสงสัยหรือเข้าใจเจ้าผิดอย่างแน่นอนเช่นนั้นแล้ววันนี้เจ้าไม่ต้องอธิบายใดๆข้าเข้าใจดีจั่วฟานพูดคำเหล่านี้นะครับหญิงสาวผู้ที่ไม่เคยประสบพบเจอกับ คำพูดอ่อนหวานหรือว่าใครที่ปฏิบัติกับนางเช่นนี้นางนั้นรู้สึกถึง กระแสอุ่นๆนะครับส่งเข้าไปถึงดวงใจของตัวเองมีน้ำไหลออกมาที่ดวงตานะครับนางร้องไห้และวิ่งมาที่อ้อมแขนของจั่วฟานจากนั้นกอดเขาด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขจั่วฟานข้าขอบคุณเอ๋มันไม่จำเป็นหรอกด้วยรอยยิ้มนะครับจั่วฟานของเราก็ตบหลังนะครับและลูบหัวของนางเบาๆเพื่อเป็นการปลอบโยนท้ายสุดแล้วในหัวใจของจั่วฟานนั้นตอนนี้มันได้ร้องคำรามออกมาใช่แล้วครับใบหน้าท่าทีก่อนหน้านี้นั้นถึงแม้ว่านางจะเชื่อใจชูชิงเฉิงผู้เป็นที่รักมากขนาดไหนแต่การที่มีไอ้งั่งที่ไหนก็ไม่รู้ดันมาตอแยเกาะแกะหญิงผู้เป็นที่รักนั้นมีหรือจั่วฟานของเราจะยอมง่ายๆและปล่อยผ่านไปใช่แล้วครับในหัวใจของเขากำลังคำรามและมีเพียงแต่การเข่นฆ่าเมืองเซียวเฟิง นักบุญงั้นเหรอเมธีผู้ยิ่งใหญ่แห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ข้าไม่สนว่าเจ้าจะเป็นใครไม่ว่าเจ้าจะยิ่งใหญ่มาจากไหนการที่เจ้านั้นมายุ่งเกี่ยวกับชูชิงเฉิงทำให้นางนั้นอึดอัดและลำบากใจเช่นนี้เจ้าเตรียมตัวตายได้เลย ท้ายสุดแล้วนะครับเนื่องจากวันนี้นั้นด้วยพละกำลังของจั่วฟานในปัจจุบันมันคงจะไม่ง่ายหากจะต้องต่อสู้แบบประจันหน้าเนื่องจากพลังศักดิ์สิทธิ์ของเมธีหนุ่มนั้นจั่วฟานของเราจะต้องวางแผนโดยรัดกุมและไม่ให้ใครเห็นสิ่งนี้เพื่อที่จะป้องกันปัญหาที่ตามมาในทีหลังนั่นเองตอนนี้นั้นโอกาสได้มาถึงจั่วฟานเป็นที่เรียบร้อยแล้วในท้องทะเลมืดในท้องทะเลอันมืดมิดใช่แล้ว ทะเลนรกหรือทะเลมืดแห่งนี้นั้นจะเป็นหลุมฝังศพของเจ้าเมธีนั่นดวงตาของจั่วฟานรีลงนะครับเช่นเดียวกันกับ หัวใจที่ได้ เจกเช่นเดียวกันกับหัวใจที่ค่อยๆเย็นลง บางทีสิ่งที่เมืองเซียวเฟิงไม่เคยคิดฝันมาก่อน ใช่แล้วครับนั่นก็คือบัดนี้เขาเมืองเซียวเฟิงเมธีหนุ่มผู้ที่คิดที่จะวางแผนกำจัดจั่วฟานในทะเลมืดแห่งนี้ เขาหารู้ได้เลยไม่ว่าจั่วฟานของเราเองก็ได้ วางแผนที่ซับซ้อน และคิดที่จะใช้ภูมิประเทศนี้เพื่อที่จะสังหารและต่อต้านเขาเช่นเดียวกัน เอาละสิครับ การที่ทั้งสองฝ่ายนั้นต่างก็วางแผนที่จะห้ำหันซึ่งกันและกัน ดูเหมือนว่าการต่อสู้ที่จะสั่นไหวสั่นเทือนฟ้าดินนั้น มันกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้านี้นั้น ดูเหมือนว่าผู้ที่จะสามารถออกจากทะเลมืดนี้ได้นั้น มีเพียงแค่หนึ่งเดียว แล้วท้ายที่สุดใครจะเป็นผู้ที่ได้รับชัย ในฝั่งของเมืองเซียวเฟิงเกรงว่าหากเขาได้ยินเรื่องนี้ เขาคงหัวเราะครั้งแล้วครั้งเล่า มันคงเป็นเรื่องตลกอย่างไม่ต้องสงสัย มันจะเป็นไปได้อย่างไรเล่าที่ มนุษย์ธรรมดามดตัวตุนจะสามารถจัดการกับเมธีนักบุญแห่งภูเขาศักดิ์สิทธิ์ได้ ผู้ที่อยู่ในขั้นกระดูกเหล็กนั้นยังห่างกับผู้ที่อยู่ในระดับโลกาทมินอยู่เป็นหลายสิบหลายร้อยเท่า มันนั้นไม่ต่างอะไรจากมดตัวตุ่น จั่วฟานไม่มีทางที่จะทำอะไรหรือแตะต้องเขาได้ แม้แต่ปลายผม สิ่งเดียวที่เขาไม่คาดคิดนั่นก็คือ บัดนี้นั้นมดตัวตุ่นที่เขามองนั้น บอกได้เลยว่า มดปลวกในสายตา จั่วฟานของเราเขาได้เตรียมคมดาบและหอก รวมไปถึงอุปกรณ์ครบมือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับ ในช่วงเวลานี้ในขณะที่ชิงเฉิงกับจั่วฟานกำลังกุ๊กกิ๊กกันอยู่ และจั่วฟานของเราเนี่ยแอบคิดแผนการที่จะจัดการกับไอ้เมิงเสี่ยวเฟิงเนาะเมธีหนุ่มนักบุญจาก ภูเขาศักดิ์สิทธิ์จู่ๆก็ได้มีเสียงหนึ่งดังขึ้นในทันทีว่า เอ๋ทะเลมืดกลายเป็นสถานที่พอดรักตั้งแต่เมื่อไหร่กันข้าเพิ่งรู้นะเนี่ย เมื่อได้ยินเสียงนั้นนะครับ ในเวลานี้จั่วฟานก็จ้องมองไปที่ชายชราในทันที ปรากฏเป็นชายชราคนหนึ่งที่แก่งอมแงม หากเขามีชีวิตเกรงว่าเขาคงจะ อยู่ใกล้ตายหรือว่าเป็นผู้ชายที่ใกล้ลงโรงเต็มทีแล้ว ด้วยความสงสัยนะครับ ชายคนนี้ที่ปรากฏเขาเป็นใครกันแน่ ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ กับ EP นี้ เดี๋ยวในตอนหน้าเราก็จะได้ประสบพบเจอกับจั่วฟานที่ผจญภัยในทะเลมืดแห่งนี้ แล้วท้ายสุดแล้วนะครับ จั่วฟานของเราจะเป็นคนแรกหรือไม่ ที่ได้ค้นพบวัดเต๋าในตำนาน และถ้าหากค้นพบมัน จั่วฟานจะได้สมบัติอะไรติดมือไปบ้าง ก็มาเอาใจช่วยจั่วฟานในตอนหน้านะครับ และที่น่าสนใจที่สุดนั่นก็คือเมืองเสี่ยวเฟิงที่คิดจะฆ่าจั่วฟานในทะเลมืดนี้นั้น จะสามารถทำสำเร็จหรือไม่ จั่วฟานของเราเองก็โคตรเอานะครับ วางแผนที่จะจัดการกับเมืองเซียวเฟิงในทะเลมืดนี้เชกเช่นเดียวกัน บอกได้เลยคู่นี้นะครับ ตามกันยาวๆ สนุกแน่นอน ในด้านพลังเขาเหนือกว่าจั่วฟานยังไม่ต้องสงสัย แต่จั่วฟานมัน ธรรมดาซะที่ไหนล่ะครับ พี่จัวของเราอย่างที่ทุกคนรู้กัน มีประโยคนึงนะครับมีบรรทัดหนึ่งตรงคำว่า มีอาวุธครบมือ มีดาบครบมือในที่นี้ผมคิดว่าน่าจะหมายถึงการที่จั่วฟานวางแผนไว้อย่างถี่ถ้วนรวมไปถึงหาวิธีการจัดการกับเมืองเสี่ยวเฟิงได้แล้วอะไรประมาณนั้นเนาะอย่างที่เรารู้กันนะครับ สู้กันตรงๆเนี่ยจั่วฟานสู้ไม่ได้แน่นอนระดับพลังมันต่างกันเกินไป แต่บวกกับระดับพลังบวกกับสมบัติศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เนตรคงหมิง อาวุธสุดโกง ไอเทมระดับเลเวล 999 ก็อาจจะมีวิธีกุดหัว เมืองเสี่ยวเฟิงก็เป็นได้ ตามกันยาวๆครับ คู่นี้สนุกและดุเดือดแน่นอน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ